ว้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
บ่าวโรมครับ
อ้ายดินฎัมครับผม
เพจมหัศจรรย์สกลนครกับเพจสกลนครโมเดล
นครโมเดลครับผม
พาพี่น้องมาอยู่ที่
สิบประคาม
สิบประคาม
ครับผมอ่า
และก็มาเว้าเรื่องราวของครามมื้อนี้ครับพี่น้องสิได้เห็นอีกหนึ่งกิจกรรมของสกลนครโมเดลนั่นก็คือครามสกลนครของเรา
แมนครับ มื้อนี้อ้ายดินฎัมสิพา
หืม
บ่าวลมไปหูจักตั้งแต่ ต้นน้ำ
บ่
กลางน้ำปลายน้ำเป็นยังไงของสกลนครโมเดลเกี่ยวกับกิจกรรมครามครับ
ตั้งแต่เห็ด
ตั้งแต่ปลูกตั้งแต่ปลูกคามเลย
ตั้งแต่ปลูก ทอย้อม
แมน
และสำคัญครับมื้อนี้มีนัดกับชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งที่เชี่ยวชาญด้าน เรียกว่าผ้าระดับโลก
ให้
แม่นบอก
ให้
เพิ่นสิมาเบิ่งผมอยากถามว่าเพิ่นสนใจหลายเกี่ยวกับคามสกลนคร
ให้ ให้
ให้ยังเอามาเนี่ย
อ้ายดินฎัมซ่อมไว้ครับไอ้ดันได้โทรนัด
ฮะ
ต่างชาติมาแล้วครับมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับเราท่านเป็นเจ้าของกิจการโรงงานอยู่ประมาณสามประเทศ
ปานนั้นน่ะ
แมนครับอยู่เมืองลาวก็มีแมนอยู่ญี่ปุ่นก็มีอยู่เมืองจีนก็มี
แต่ว่ามาสนใจคามสกลนครเฮา โอ้
ครับเมื่อนี้อ้ายดินฎัมได้โทรคุยเรียบร้อยแล้วล่ะครับอ่าแมน
เดี๋ยว รายการเลย เมื่อนี้พี่น้องสิได้รับคำตอบว่าเป็นอย่างสกลนครโมเดลเข้ามาแล้วต่างชาติต้องมาเบิ่งครามแล้วสิสนใจแบบใดแล้วพี่น้องสิได้ฮู้ว่าครามสกลนครไปฮอดมองใดแล้ว
ครับผม ครับ
ติดตามเลยไปไปพี่น้อง ครับพี่น้องครับนี่คือเรื่องราวของ คราม
แม่นครับ
สิบประคามบ่นี่
ครับผมนี่คือหนึ่งในกิจกรรมของสกลนครโมเดลครับบาวโลมครับ
บอก
ครับผม
ผมก็อยากฮู้อยู่ว่าจริงๆแล้วมองนี้นี่เพิ่นกระนาสิเฮ็ดมาโดนแล้วล่ะเรื่องคาม
แม่นครับ
บัดนี้สกลนครโมเดลเข้าเข้ามา แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมสงสัยเลยล่ะว่าแต่ก่อนให้บ้านเขาคิดกันจังได
แม่นครับ
แล้วบัดนี้สกลนครโมเดลอาจารย์เพิ่นเข้ามานี่เพิ่นมาซอยอย่างนี้
ต้องบอกจังสิครับบาวลมก่อนหน้านี้อยู่นี่ก็บ่มีหยังครับมีเป็นป่า
แล้วเป็นหยัง บอก เออกะสิทรงคือป่าอยู่ดอก
พอสกลนคร โมเดลเข้ามาแล้วก็สิมีหัวหน้ากิจกรรมเพิ่นที่เพิ่นดูแลอยู่โดยเฉพาะดอกเตอร์วัฒนาครับแห่งมหาวิทยาลัย
ครับ อืม ครับ
เทคโนโลยีราชมงคลอีสานครับ
อืมบอก
เพิ่นเป็นผู้ดูแลอยู่
มาอยู่ได้เนาะมือนี่เนาะ
แม่นเสียผ้าเบาล่มกับพี่น้อง
ไปเบิ่ง
ไปฟัง ไปถาม
สิ่งที่ผมสงสัย
ครับ
คือว่าอีหยังฮู้บอก ครามสกลของเฮายกระดับไปสามารถสามารถที่จะสามารถมีมาตรฐานส่งออก และก็ชาวญี่ปุ่นอย่างที่พี่น้องเห็นล่ะ
แม่นครับ
เพิ่นมีความสนใจเพิ่นมีความเรียกว่าครามสกลนครมีจุดเด่นในเรื่องของความเป็นธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม
ผมอยากถามล่ะ ว่าเป็นอย่างเฮ็ดให้คนต่างชาติสามารถมาซื้อของเขาได้ โพดโพบักโมบักแสงได้เรื่องนี้
ต้องไปถาม
คนญี่ปุ่นเจ้ากับฮู้ตัวว่าข้าเจ้าเป็นแบบไหนนั่นบ่
ครับเขาสัมผัสมาแล้วมันยังเสียครับ
แม่นล่ะ
เห็นบาลมพยักหัวอยู่
คือเข้าใจกัน ถ้าเพื่อนบอกแปลออกเขาก็เข้าใจเดี๋ยวไปเนาะใช่ล่ะ
อ่ะ มา
พี่อย่างก็เจ้าของใช่ล่ะสวัสดีครับพี่
นี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่ อันนี้พี่
พี่อ้อยครับ
อ๋อย
พี่อ๋อย
พี่อ้อยพี่อ้อย
แล้วก็อาจารย์
ตุ๊กตาค่ะ
ตุ๊กตานะครับอาจารย์ตุ๊กตานี่อยู่ไสครับ
หนูอยู่ราชมงคลค่ะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสกลนครค่ะ
ครับส่วนเอียงเกี่ยวกับหยังครับอาจารย์
หนูสอนสาขาวิชาพืชศาสตร์ค่ะ
พืชศาสตร์
ใช่ค่ะ แต่ว่า
โอ้
ก็สอนวิชาสอนให้เป็นพ่อเลี้ยงเนื้อเยื่อ
เออ
แต่ว่ามาทำเรื่องคลามกับ
บอก
ที่สกลนครค่ะอ้ายดินตาเรียน
มันก็แอปพลายได้
ใช่ค่ะ apply ได้เอาสิ่งที่เราเรียนมาวิธีการเดียวกันมาใช้กับครามแค่นั้นเอง
ครับ พี่อ๋อยครับ
ค่ะ
โอ้ยจะตกใจกันไหมล่ะเห็นคนหล่อบ่ได้
ตื่น
พี่อ๋อยเห็ดข้ามเห็ดอย่างนี้มาแตะโดนไปได้แล้ว
ค่ะ ค่ะเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
ห้าสิบเจ็ด
ค่ะ
จักปีแล้วเฮ้ยแปด
แปดปีนี้ค่ะอืมแปดปีค่ะ
แปดปีแล้วครับผมเป็นยังคือเห็ดข้ามครับคือบ่ไปเห็ดแนวอื่น
เอ่อ ที่แรกนี่คือความคิดนี่คืออยากมีรายได้
อยากมีรายได้
ที่มองถึงอาชีพอะไรก็ได้ที่ทำงานที่บ้านและไม่ต้องทำงานที่อื่น
บอกแต่ก่อนเห็ดอย่างก่อนปีห้าเจ็ด
ค่ะ แต่ก่อนก็คือเหตุงานค่ะเหตุงานอยู่เป็นเอ่อการเงินอยู่ที่วานอน
เห็ดงาน ว่านอนนี่ละ
ร้านขายรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ
เกี่ยวกับบัญชงบัญชีว่าไป
แมนแมนค่ะ
อืม
ก็มาเห็ดข้าม
ค่ะแมนค่ะ
หมายถึงว่าเขามีพื้นฐานมาก่อนบ่ในการเห็ดข้ามนี่หรือว่าจังได
ไม่มีเลยค่ะ
บ่เข้ามาปีห้าเจ็ดแล้ว
แมน ค่ะ
สกลนครโมเดลเข้ามาปีไหน
ป
ปีหีกสาม
ค่ะ
หกสาม
ค่ะ
หกสามปลายปีค่ะ
โอ้ เฮ็ดมาหกเจ็ดปีแล้วจังได้เข้ามาโครงการ
ใช่
ค่ะใช่
เว่าให้ฟังเนี่ยครับว่าแต่ก่อน เฮาเฮ็ดมาแบบใดแล้วเฮาขายจังใดเนี่ยแต่ก่อน
ค่ะ
ก่อนสกลนครโมเดลมานี่
ค่ะแต่ก่อนก็คือทำแบบเป็นภูมิปัญญาก็คือไปเรียนรู้มา
อืม ครับ
ตอนแรกก็คืออยากมีรายได้อย่างที่บอกแต่ทีนี้พอทำแล้วมันใจรัก
ครับ อืม
ชอบชอบในสิ่งที่เราทำ
บ่
สิ่งที่เราทำคือเป็นธรรมชาติธรรมะคือธรรมชาติเป็นสิ่งที่เราประทับใจมาก
เออ ครับ
เราต้องคืออยู่สภาพแวดล้อมที่ที่เป็นธรรมชาติทั้งหมดคือเราบ่ได้มีเคมีค่ะนะคะ
อืม เออ
แล้วทีนี้เราก็เกิดความรักความชอบเกิดการทดลองนอกจากย้อมครามแล้วที่นี่ของเราก็ยังย้อมเปลือกไม้
เปลือกไม้
สีจากใบจากดอก
อหย่างที่เกี่ยวกับธรรมชาติเอามันนำใส่กันเบิด
ใช่ แมนค่ะแล้วเขาก็ขายแมนค่ะแล้วเขาก็ขายออกตลาดก็คืออยู่ที่ถนนคนเดินก็มีโอกาส
ย้อมเลย อืม ถนนท่าคามนั่นล่ะ
นะ ใช่แมนค่ะไปขายอยู่หันประจำก็ทำให้มีคนรู้จัก
บ่
เอ่อเรามากขึ้น
พอสมควร
ใช่ค่ะแล้วก็ขายทางเพจด้วย
อืม
ค่ะพอมาสกลนครโมเดลเขามา เราก็มีโอกาสได้ทำงานวิจัยเหมือนเป็นงานวิจัยเนาะเป็นงานทดลองค่ะนะคะ
บ่ ใช้คำว่าวิจัยได้เลยทดลองเลยบัดนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วมีความชัดเจนขึ้นโดยที่อาจารย์มาให้ความรู้
ครับ อืม
เขาก็เลยมีความแม่นยำในการทำคลามที่ชัดเจนมากขึ้น
บ่
ค่ะ
อีหยังแต่ก่อนภูมิปัญญาในการเฮ็ดส่วนใดที่แต่ก่อนที่มันเปลี่ยนมาอหลีคือคือเรื่องใดครับเอาว่ากันฟัง
ค่ะ เรื่องแรกเลยเพราะว่าของเราทำแต่ต้นครามเนาะก็คือตั้งแต่การปลูก
อืม ปลูก
ค่ะเขาก็จะมีการจัดระเบียบสมัยก่อนเขาจะหว่านตามเมืองไทยไปนะ
อืม
พอมาเข้าโครงการอาจารย์ก็มาแนะนำในเรื่องของการยกล่องปูผ้ายางใช่ค่ะ
เอาติเฮ็ดเป็นยกล่องเฮ็ดเป็นส่วนดีๆ
ใช่ใช่ค่ะให้มีความละเอียด
เป็นหยังครับคือบ่ให้เขาว่านคือเก่า
เอ่อเป็นอย่างคือบ่ให้หว่านคือเก่าก็คิดถึงไปถึงนาหว่านนะคะไอ้เบา
เออ เออ
มันก็ดีอยู่มันง่ายแต่ว่าผลผลิตมันมันบ่สามารถจัดการได้ดี
ครับ อ่า
แต่ถ้าแบบนี้เนี่ยคือหนึ่งมันลดต้นทุนเมล็ดพันธุ์
บอก
แม่นค่ะสองก็คือสามารถจัดการได้ดีด้วย
ครับคำว่าลดต้นทุนเมล็ดพันธุ์แสดงว่าซื้อบ่เม็ดก็ได้หรือจังได
ก็ถ้า
ปกติ
จะปลูกแล้วเขาก็เก็บต่อ
ค่ะ
บ่อ๋อเออเออ
เก็บต่อนะแต่ถ้าไม่มีก็ต้องไปซื้อมา
ต้องไปซื้อเหรอวะเนาะ
ใช่เพราะว่ามันกิโลละห้าร้อยถึงหกร้อยบาท
เออให้ลังคนก็ต้องไปซื้อ
ใช่ ใช่ค่ะ
เฮาก็ได้ลดตรงนี้นำ
ใช่ค่ะ